วันนี้เราจะมารีวิวเหรียญทั้ง 3 เหรียญ 2 ปีพ.ศ. ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา เหรียญทั้ง 3 เหรียญนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความต้องการในตลาดนักสะสม และรวมถึงช่องของเราด้วย และก็วันนี้นะครับ เหรียญมีอยู่ปีพ.ศ. หนึ่งที่ตรงกับเหตุการณ์คนทั่วโลกต้องจดจำนะครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่คิดไม่ถึงทำให้เกิดมีผู้เสียชีวิตเกือบ 3,000 คนนะครับ ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญของพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา ไม่ใช่เฉพาะต่างประเทศนะครับ ของรวมถึงคนไทยเราด้วยเนาะ ซึ่งวันที่ 11 กันยายน ปีพุทธศักราช 2544 นะครับ เกิดวินาศกรรม ผู้ก่อการร้ายจี้เครื่องบินโดยสาร 3 ลำ เพื่อโจมตี World Trade Center นั่นเองนะครับ อาคารแฝดในนครนิวยอร์ก และก็อาคารเพนทากอน ที่ตั้งของกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกาในวอชิงตัน ดีซี เครื่องบินลำที่ 4 ตกในรัฐเพนซิลเวเนียนะครับ มีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้เกือบ 3,000 คน ทุกคนยังคงจดจำได้ดีนะครับ ทั่วโลกก็ถือได้ว่าเป็นวันที่สำคัญวันหนึ่งในประเทศของเขาเนาะ ซึ่งวันนี้นะครับปีพ.ศ. นี้ก็เป็นเหรียญ10 บาท ของปีพุทธศักราช 2544 เช่นเดียวกัน ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความนิยมในระดับหนึ่งของเหรียญชนิดราคา 10 บาท องค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งเหรียญของรัชกาลที่ 9 นั้นก็ผลิตขึ้นมาหลายปีพ.ศ. หลายวาระด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียน เหรียญที่ระลึกหมุนเวียน หรือว่าเหรียญที่ระลึกต่างๆนะครับ ในวาระต่างๆ ถือได้ว่าผลิตเยอะมากนะครับ ผลิตเยอะมาก และก็มีอยู่หลายๆ ปีพ.ศ. ด้วยกันที่ถือได้ว่ามีความต้องการนักสะสมยุคใหม่ และนักสะสมยุคเก่านั้นมองหากันนะครับสำหรับเหรียญเหล่านั้น แต่จะมีสักกี่คนที่จะมีเหรียญที่มีราคาการประเมินสูงขนาดนั้นนะครับ มีเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นเองที่มีอยู่ในกระเป๋าในมือของท่านนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ10 บาท เหรียญหนึ่งถือได้ว่ามีความสวยงามในระดับหนึ่ง ถึงแม้เขาจะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ ในนักสะสมหลายๆท่านก็ยังคงมีความต้องการเช่นเดียวกัน รวมถึงช่องของแสงทองสองทางเองนะครับ ด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ภายในวงขอบนั้นจะระบุเหรียญ10 บาทระบุเหมือนกันเนาะ10 บาทที่เป็นเหรียญหมุนเวียนเนาะแล้วก็เหรียญที่ระลึกในวาระต่างๆ บางพศนะครับที่ระบุเหมือนกันก็คือภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นั่นเองนะครับ ลักษณะของเหรียญถือได้ว่ามีความสมบูรณ์ในลวดลายนะครับในแม่แบบแม่พิมพ์ ซึ่งยังไม่มีความสึกหรอที่มากสักเท่าไหร่สำหรับเหรียญปีพศนี้นะครับ ยอดการผลิตเขาผลิตออกมาเพียงแค่ 2,060,000 เหรียญเท่านั้นเองนะพี่น้องวงขอบนั้นก็ยังถือได้ว่ามีความสมบูรณ์ในระดับหนึ่ง เหรียญของปีพุทธศักราช 2544 นะครับเป็นเหรียญที่ตรงกับเหตุการณ์ทั่วโลกเนาะส่วนเหตุการณ์ในประเทศไทยเรานะครับ ก็คงจะหนีไม่พ้นวันที่ 11 สิงหาคมเนาะของปีพุทธศักราช 2544 พี่น้องทางฝั่งเพชรบูรณ์นะครับ ก็คงจะจดจำเหตุการณ์ได้ในเหตุการณ์โคลนถล่มนะครับ ที่ตำบลหนามก้ออำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับทำให้มีผู้เสียชีวิต 147 คน ราษฎรกว่า 1,700 หลังคาเรือนไร้ที่อยู่อาศัยนะครับก็เหตุการณ์นี้ก็ย้ำให้เราตระหนักนะครับ ตระหนักในช่วงนี้นะครับ ซึ่งเป็นช่วงฤดูฝนนั่นเองก็ฝากถึงพี่ๆน้องๆไม่ใช่เฉพาะที่จังหวัดที่เคยเกิดเหตุนะครับก็รวมไปถึงทุกๆจังหวัดที่มีภูเขาที่มีการหลากของน้ำนะครับ ก็ระมัดระวังนะครับ ซึ่งหน้าฝนนี้ก็เราก็ยังไม่รู้ว่าพายุเนี่ยมันจะยังอยู่กับเราหรือว่าจะมีพายุลูกไหนเข้ามาอีกนะครับ พี่น้องก็ต้องระมัดระวังนะครับคนทำงานออกจากบ้านพกร่มด้วยนะพี่น้องเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2544 ยอดการผลิตอย่างที่บอกนะครับ เหรียญ UNC การซื้อขายนั้นเขาซื้อขายกันอยู่ราวๆประมาณ100 กว่าบาทนะครับ100 กว่าบาทถึง 200 ก็มีนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญเนาะขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญความสวยงามนั่นเอง แต่ส่วนการประเมินเหรียญ UNC ที่ทางกรมธนารักษ์เขาประเมินเอาไว้อยู่ที่เหรียญ1 500 บาทต่อเหรียญนะครับของปีพุทธศักราช 44 นะครับนี่คือเหรียญ ส่วนหนึ่งที่ทางช่องของเรานั้น รับซื้อนะครับจากแฟนเพจของทางช่องของเรานะครับ ซึ่งเป็นตัวอย่างเพียงแค่บางเหรียญที่เรานำเอามารีวิวฝากพี่ๆน้องๆเท่านั้นเองนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณแฟนเพจ ทุกๆท่านที่แบ่งปันเหรียญสวยๆงามๆให้กับทางช่องของเราไม่ใช่เฉพาะเหรียญของปีพศนี้นะครับอีกหลายๆปีพศที่พี่น้องนั้น มีการแบ่งปันเข้ามาเนาะราคานั้นอาจจะสูงหรืออาจจะต่ำ คงจะไม่ว่ากันนะพี่น้องคงจะไม่ว่ากัน ที่ส่วนปีพศใดที่แสงทองสองทางให้ราคาที่สูงกว่าตลาดกว่า ความเป็นจริงนะครับก็ต้อง ชี้แจงกันเนาะใน ความต้องการ นะครับเพราะว่าอย่างที่แสงทองสองทางเคยพูดเอาไว้นะครับบางครั้ง บางท่านมีอยู่1เหรียญหรือ2เหรียญอยากจะแบ่งปันนะครับการจัดส่งนั้นมีค่าใช้จ่ายนะครับในการจัดส่งเหรียญนั่นเองเนาะแสงทองสองทางก็ต้องให้ในราคาที่ ไม่ขาดทุนสำหรับพี่ๆน้องๆแฟนเพจของแสงทองสองทางนะครับก็ต้องขอแจ้งอีกเรื่องหนึ่งว่าทางช่องของเรานั้นไม่ใช่ร้านรับซื้อเหรียญนะครับที่รับ ก็เพราะต้องการในบางรุ่นบางปีพศในการเก็บสะสมนั่นเองนะครับและก็เหรียญปีพศนี้เช่นเดียวกันนะพี่น้อง เหรียญปีพุทธศักราช 2545 แสงทองสองทางถึงแม้ว่า จะรับไม่เยอะนะครับจะรับไม่เยอะแต่ก็ยังมีการรับกับพี่ๆน้องๆในลักษณะเหรียญที่มีความโดดเด่นความสวยงามสภาพที่สมบูรณ์นะครับถึงแม้เหรียญปีพศนี้จะผลิตออกมาถึง 61,333,000 เหรียญด้วยกันนะครับ UNC ก็เพียงแค่120 บาทการซื้อขายในตลาดนักสะสมโดยทั่วไปเหรียญ UNC นั้นก็ตกไปเพียงแค่ 70-80 บาท 90 บาทหรือบางที่อาจจะมีถึง 100 นะครับแต่ส่วนในเพจต่างๆเราก็ยังมีเห็นคละเคล้ากันอยู่นะครับในการซื้อขายในเหรียญปีพศ 2545 นี้ยังคงเห็นอยู่ นะครับส่วนราคานั้นก็ขึ้นอยู่กับระหว่างคน2คนไม่มีราคามาตรฐานตายตัวในการซื้อขายแลกเปลี่ยนเหรียญ สะสม นะพี่น้องส่วนราคาที่เป็นมาตรฐานก็คือราคาหน้าเหรียญคือ10 บาทนะครับที่ใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนั่นเองเนาะส่วนราคาที่สูงกว่าราคาหน้าเหรียญอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับความพออกพอใจของพี่ๆน้องๆของคนซื้อคนขายนะครับไม่มีราคาตายตัวนะครับว่าเหรียญนี้คุณต้องซื้อในราคา150 บาทนะ คุณต้องซื้อในราคา 2,000 3,000 4,000 บาทนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับ คนสองคนเท่านั้นเองการพูดจาตกลงซื้อขายกันนั่นเองเนาะพอใจซื้อคุ้มค่าในการจัดส่งก็ขายกันนะพี่น้อง ปีพุทธศักราช 2545 นะครับ ยอดการผลิตก็อย่างที่บอกนะครับ 61,333,000 เหรียญนะครับ UNC นั้น 120 บาทเท่านั้นเอง ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งาน ถ้ายังคงสภาพที่สมบูรณ์และสวยงาม อยากจะแบ่งปันให้กับทางช่องของเราก็สามารถถ่ายรูปชัดๆ ส่งเข้ามานะครับ เหรียญใดที่ถูกอกถูกใจแสงทองสองทางก็จะตอบกลับ พี่น้องก็ต้องขอประทานอภัยที่หลาย ๆ ท่านที่ไม่ได้ตอบกลับนะครับ เพราะว่าเยอะมากเลยทีเดียว ท่านส่งเหรียญเข้ามาส่งรูปภาพเหรียญเข้ามาเป็นร้อยก็มี 200 300 เหรียญก็มีนะครับเนาะใช้เวลาในการตรวจสอบดูพิจารณาเหรียญที่ส่งเข้ามาค่อนข้างที่จะยากบางท่านก็ รูปภาพก็ไม่ค่อยชัด บางท่านก็ปรับแต่งสีสันเนาะอันนี้ไม่ต้องไปปรับแต่งนะครับ พี่น้องถ่ายรูปชัดๆ แล้วก็ส่งเข้ามานะครับ ภาพด้านหน้าและด้านหลัง นะครับ พี่น้องและก็ต้องเป็นภาพต้องเป็นเหรียญของพี่ๆน้องๆเองนะครับ อย่าไปก๊อปเอาในเว็บเพจเว็บไซต์ต่างๆ เอามาส่ง ทำการประเมินราคานะพี่น้องอันนี้ก็ต้องขอฝากย้ำเตือนกันด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่มีความต้องการ ที่จะแบ่งปันนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเหรียญทั้ง2ปีพศนี้ เหรียญปีพศใด เหรียญในลักษณะใดนะครับ ที่พี่น้องรับข้อมูลในช่องของแสงทองสองทาง ถ้ามีนะครับอยากจะแบ่งปันก็สามารถถ่ายรูปส่งติดต่อเข้ามานะครับ ทางช่องทางที่เราทำเอาไว้ให้ในคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ พี่น้อง ก็ขอฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาเอาไว้ด้วยนะครับ แสงทองสองทางไม่ใช่ร้านนะครับ จะรับซื้อกับทุกคนเลยก็เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าแสงทองเองก็ต้องทำงานเนาะหาเงินเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเงินที่จะเอามาซื้อเหรียญกับพี่ๆน้องๆนั้น อาจจะไม่เยอะนะครับ พี่น้องอาจจะไม่เยอะบางเดือนก็เพียงแค่ไม่กี่พัน บางเดือนก็ อาจจะหลักหมื่นเนาะอันนี้ก็คงจะไม่ว่ากันนะครับ พี่น้องหวังว่าพี่น้องคงจะเข้าอกเข้าใจช่องของเราด้วยนะครับ เราเป็นนักสะสมไม่ใช่ร้านนะครับ พี่น้องเอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ